ในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ญี่ปุ่นได้กีธาทัพหลายแสนนายเข้าสู่เกาหลี เพื่อต้องการโจมตีและยึดแผ่นดินของเกาหลี โดยกองทัพญี่ปุ่นมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ทั้งทัพบกและทัพเรือ โดยกองทัพเกาหลีไม่อาจจะต้านทานทัพของญี่ปุ่นได้เลย พวกเขาค่อยๆเสียแผ่นดินให้กับพวกญี่ปุ่น แต่ก็ยังมีความโชคดีของเกาหลี ที่มียอดฝีมือที่คอยต้านทานทัพญี่ปุ่น ที่น่านน้ำทะเล เพื่อป้องกันไม่ให้ญี่ปุ่นสามารถบุกถึงเมืองฮันยาง เมืองหลวงของพวกเขาได้ และคนที่คุมกองทัพเรือเกาหลีนั่นก็คือนายพลอีซุนชิน จนญี่ปุ่นไม่อาจจะประมาทนายพลอีซุนชินคนนี้ไปได้ พวกเขาจึงต้องส่งวากิสกะ ผู้ควบคุมกองทัพเรือเพื่อมาปราบอีซุนชินผู้นี้ให้ได้ วากิสกะเขาได้วางแผนจะสามารถโจมตีทหารเกาหลีที่มีจำนวนมากกว่าได้รับชัยชนะมาแล้ว และคนต่อไปที่เขาจะโค่นให้ได้นั่นก็คืออีซุนชิน ณ ฐานทัพญี่ปุ่นเกาะผู้ลุกลาน ปูซาน ขยองซัง ญี่ปุ่นสามารถยึดเกาะนี้มาได้ จึงได้ทำการตั้งเป็นค่าย สะสมกองทัพเรือมากมายเพื่อรอบุกโจมตี โดยญี่ปุ่นจะจับเชลยเกาหลีมาใช้แรงงานอย่างหนัก ใครตายโยนทิ้ง หาคนใหม่มาแทน และนี่คือแม่ทัพวากิสกะ และมือขวาของเขาอย่างซาเฮ ผู้ที่จะทำตามวากิสกะสั่งทุกอย่าง โดยวันนี้วากิสกะได้รับข่าวมาว่ากองเรือของพวกเขาได้เผชิญหน้ากับกองเรือของเกาหลีที่เข้มแข็งเอามากๆ กองเรือเกาหลีกองเรือนี้พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน คนที่รอดตายต่างหวาดกลัวอย่างมาก และเรือที่พวกเขาได้เจอญี่ปุ่นเรียกฉายาเรือลำนี้ว่าบกไคเซน หรือทหารเกาหลีเรียกว่าเรือเต่าวากิสกะจึงถามคนที่รอดชีวิตไปว่าเรือที่พวกเจ้าเจอนั่นคือบกไคเซนใช่ไหม เขาจึงตอบด้วยความหวาดกลัวว่าอีซุนชินได้สร้างเรือลำใหม่ขึ้นมา ดูเข้มแข็งและทรงพลังเป็นอย่างมาก ปืนของเรือญี่ปุ่นไม่อาจจะทำอะไรเรือลำนี้ได้เลย มันมีลักษณะหัวเป็นมังกร พร้อมปืนใหญ่ขนาดใหญ่ที่อยู่ในปาก พวกเขาต่างหวาดกลัวเรือลำนี้เป็นอย่างมาก แต่วากิสกะไม่อาจจะปล่อยให้ความกลัวนี้แพร่ระบาดออกไปสู่ทหารของเขาได้ เขาจึงสั่งให้ฆ่าคนที่รอดชีวิตมาให้หมด และนี่คือสภาพเรือที่โดนเรือเต่าโจมตี ข้างลำเรือมีรูขนาดใหญ่จากการโดนโจมตี และนี่คือเขี้ยวมังกรของเรือเต่า ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งเดือนก่อน ที่ซาซอนขยองสั่ง โชซอนทางตอนใต้ สงครามเรือรบทั้งสองฝ่ายได้เข้าปะทะกันอย่างดุเดือด เรือของเกาหลีที่โดดเด่นเป็นอย่างมากนั่นก็คือเรือเต่า เรือที่ทหารญี่ปุ่นต่างหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ส่วนหัวของเรือจะติดหัวมังกร ใช้ในการพุ่งชนศัตรูพร้อมปืนใหญ่ โดยเรือเต่าจะทำเกาะที่หนาเป็นพิเศษปกคลุมไปทั่วลำเรือ พร้อมปืนใหญ่ทั้งด้านปีกซ้ายและปีกขวาของเรือ เกาะที่หนาจึงสามารถป้องกันกระสุนปืนของข้าศึกได้ แต่ครั้งนี้กลับมีข้อผิดพลาดของเรือเต่า หัวมังกรที่พุ่งเข้าชนเรืออย่างจัง เรือเต่าไม่อาจจะสละออกจากเรือข้าศึกได้ ถ้าเป็นอย่างนี้พวกเขาก็เหมือนเป่านิ่ง รอให้พวกญี่ปุ่นโจมตีพวกเขาได้ ต้องรีบจัดการสละเรือออกมาให้ได้ ผู้บัญชาการอีผู้ควบคุมเรือเต่าลำนี้จึงบอกให้ทุกคนพายเรือถอยหลังกลับทันทีพวกเขาต้องรีบสละให้หลุดทุกคนพยายามช่วยกันอย่างหนักแต่คนที่สร้างและรู้แปลนเรือลำนี้เป็นอย่างดีนั่นก็คือ นายช่างนาแดยงนายช่างประจำเรือที่เก่งที่สุดเขาดูจากสถานการณ์แล้วไม่อาจจะพายเรือสลัดออกมาได้เขาจึงสั่งให้เตรียมพร้อมบรรจุกระสุนปืนใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าและยิงทันทีพวกเขาจัดการยิงไปสองครั้งแต่เรือก็ไม่อาจจะสลัดออกมาได้แล้วตอนนี้เรือญี่ปุ่นกำลังพุ่งเข้ามาหาพวกเขาเพื่อโจมตีพวกเขาแล้วและปืนใหญ่ญี่ปุ่นก็สามารถยิงเข้าจุดอ่อนของเรือเต่าได้ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เรือเต่าต้องพ่ายแพ้แน่แต่โชคดีของพวกเขาทัพเรือของเกาหลีเข้ามาช่วยเรือเต่าเอาไว้ได้ทันและคนที่นำทัพนั่นก็คือนายพลอีซุนชินแต่การมาช่วยครั้งนี้อีซุนชินกลับโดนยิงเข้าไหล่เต็มๆจนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ยังดีที่อีซุนชินสามารถชนะศึกครั้งนี้ได้และช่วยเรือเต่ามาได้สำเร็จ ป้อมปูซานวันที่ สิบสาม เมษายน ในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ป้อมปูซานถูกโจมตีอย่างหนักโดยกองทัพของพวกญี่ปุ่น เมืองฮันยาง กองกำลังของญี่ปุ่นบุกเข้าโจมตีอย่างหนัก และสุดท้ายก็สามารถยึดเมืองฮันยางเมืองหลวงของโชซอน ภายใน ยี่สิบ วันได้สำเร็จ กษัตริย์ชอนโจที่ต้องหลบหนีออกไปทางตอนเหนือของพยองยาง ขณะที่ญี่ปุ่นกำลังกวาดล้างทางตอนเหนือ เขากวังกโยวัน ทัพเกาหลี ห้าหมื่น นาย จากซอนลา ขยองซัง และชุนซอง ได้ร่วมมือกันที่เขากวังกโยซัน เพื่อจะบุกทัพญี่ปุ่นหวังจะยึดเมืองฮันยางกลับคืนมาให้ได้ ทว่าในวันที่ ห้า มิถุนายน ในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง แม่ทัพวากิสกะของญี่ปุ่นได้ดักซุ่มโจมตีทัพของโชซอนตั้งแต่พ่ายด้วยกำลังแค่ สองพัน นายเท่านั้น โชซอนใกล้ถึงคราวพินาศเต็มทีแล้ว ขณะเดียวกันทางด้านชายฝั่งตอนใต้ของโกซอนขยองซัง เรือรบของญี่ปุ่นถูกทำลายที่ทางฮังโพ โดยนายพลอีซุนชินผู้เก่งกาจในการวางแผนรบ ในยุทธนาวีครั้งแรกที่อกโพ จอกจินโพ อีซุนชินได้โค่นเรือญี่ปุ่นไปทั้งสิ้น สี่สิบสอง ลำ ระหว่างยุทธนาวีครั้งที่สองข้ามซาซอน ทางโพ ทางฮันโพ อีซุนชินถูกยิงบาดเจ็บตั้งแต่ต้นศึก หลังจากเขาได้รับบาดเจ็บ อีซุนชินได้รับการรักษาตัวอยู่หลายวัน จนเขาได้มีอาการดีขึ้น และอีซุนชินเขาคงหยุดศึกอยู่แค่นี้ไม่ได้ เพราะยังมีศึกครั้งที่สามรอเขาอยู่ ห้าวันก่อนถึงยุทธนาวีครั้งที่สาม ตอนนี้อีซุนชินได้เห็นถึงปัญหาของเรือเต่าเข้าแล้ว หัวเรือที่มีหัวมังกรมีข้อเสียที่มันจะพุ่งเข้าหาข้าศึก แต่มันกลับไม่สามารถสลัดตัวเรือออกจากเรือของข้าศึกได้ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็เหมือนเป็นเป้านิ่งให้ศัตรูโจมตีเรือเต่าได้ และนั่นก็เป็นผลเสียเป็นอย่างมาก แล้ววันนี้อีซุนชินได้นัดประชุมหัวเรือใหญ่ต่างๆ เพื่อจะรับมือกับทัพเรือของญี่ปุ่น ณ ฐานทัพเรือชอนลาสาย ยอซู อีซุนชินได้เข้าประชุมหาเรือวางแผนแนวรบ จะสกัดทัพญี่ปุ่นยังไงกันดี ทุกคนในประชุมต่างเห็นว่า พวกเขาควรจะบุกเข้าโจมตีญี่ปุ่นตอบโต้พวกมันบ้าง ตอนนี้ที่พวกเขาทำมีแต่การตั้งรับศัตรูเท่านั้นแต่พลเรือเอกวอนเขากลับไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง กองกำลังของพวกเขาไม่อาจจะต่อกรกับทัพญี่ปุ่นได้ แต่ผู้บัญชาการจงอันกลับต้องการทำให้ญี่ปุ่นเกิดความปั่นป่วน และเร่งมือยึดเมืองปูซานกลับมาให้ได้ ถึงเวลาที่พวกเขาควรจะตอบโต้พวกญี่ปุ่นสักที แต่พลเรือเอกวอนก็ไม่เห็นด้วยอยู่ดี เขาจึงบอกว่าได้รับชัยชนะมาแค่ยิบย่อย ยังอวดดีต่อกันกับศัตรูที่มีกำลังเหนือกว่า มันไม่คุ้มที่จะเสี่ยงขนาดนี้ เขาจึงบอกอีกว่าผู้การอีกวังเขาก็มั่นใจแบบนี้ แต่สุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้กับทัพญี่ปุ่นจนไม่เหลืออะไร จนเขาถูกกล่าวโทษว่าเป็นต้นเหตุของการปาชัย ถูกตาหน้าว่าเป็นคนทรยศ พลเรือเอกวอนจึงไม่ต้องการให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เขาต้องการที่จะป้องกันไม่ใช่การโจมตี ผู้บัญชาการอีจึงถามว่า แล้วพลเรือเอกวอนมีความคิดเห็นอะไรที่ดีกว่าการโจมตีหรือไม่ พลเรือเอกวอนก็ย้ำแต่ว่าป้องกัน พวกเขาต้องป้องกันให้ถึงที่สุด เมื่อมีกำแพงเหล็กกล้าทางทะเล ก็จะปกป้องฐานเรือชอนลาซ้ายเอาไว้ได้ เขาจะเผาฐานเรือเขายองซังขวา แล้วมาสมทบกับอีซุนชินที่นี่ พลเรือเอกวอนมั่นใจ ถ้าสองทัพร่วมมือกัน พวกเขาจะป้องกันเมืองจากศัตรูเอาไว้ได้แน่อีซุนชินผู้นำสูงสุด เขาก็ไม่อาจจะตัดสินใจในตอนนี้ได้ ที่จะทำตามที่พลเรือเอกวอนต้องการ เขาจะต้องพิจารณาเรื่องนี้ให้ดีเสียก่อน ตัดฉากไปยังฐานทัพญี่ปุ่นที่เกาะปูซานเขายองซังวากิสกะได้รับหน้าที่เพื่อเตรียมกองรบจัดการทัพเรือของอีซุนชินนายพลที่เก่งของเกาหลี โดยวากิสกะเรียกคนที่คอยให้คำปรึกษาแก่เขา ที่เขานับถือเป็นอย่างมาก เขามีนามว่าคุโรดะผู้ที่เคยเป็นที่ปรึกษาแก่ท่านจอมพล ผู้ควบคุมทหารสูงสุดของญี่ปุ่น และนี่คือข้อความจากท่านจอมพลส่งมาให้วากิสกะ วากิสกะจึงบอกว่าในยุทธการยงอินที่เขากวางกโยซัน เขาสามารถจัดการศัตรู ห้าพัน นายได้โดยกำลังแค่ สองพัน นาย ด้วยการโจมตีไม่ให้ศัตรูทันตั้งตัว และนั่นก็คือวิธีของวากิสกะจะจัดการอีซุนชิน และตรงนี้คือฐานทัพของอีซุนชิน ยอซู จะต้องถูกทำลายราบคาบทันที หลังจากชนะอีซุนชินมาได้ วากิสกะจะยกกองทัพเพื่อไปสมทบกับท่านโคนิชิ ที่อยู่ทางตอนเหนือของพยองยาง และการพิชิตเกาหลีก็จะเสร็จสมบูรณ์แบบแต่ที่ปรึกษาอย่างคุโรดะเขากลับไม่เห็นด้วยในการบุกเดี่ยวของวากิสกะ มันไม่อาจจะคุ้มกับสิ่งที่เขาต้องแลก คุโรดะจึงแนะนำให้รวมทัพกับทัพเรือคนอื่น นั่นจะยิ่งทำให้มั่นใจในชัยชนะ และวากิสกะเขาก็เห็นด้วย และคนที่เขาจะขอให้ทัพเรือเข้าร่วมด้วยนั้นก็คือแม่ทัพคาโต ตัดฉากมายังอู่ต่อเรือเต่า ฐานทัพเรือชอนลาซ้าย นายช่างนาแดยง ได้รับหน้าที่จากอีซุนชินให้แก้ปัญหาที่หัวเรือเต่าที่เขาไปติดกับลำเรือของศัตรูนายช่างจึงแนะนำให้ถอดหัวมังกรออกไป จะได้ผลดีในการแล่นเรือที่เร็วขึ้น แต่อีซุนชินเขาก็ต้องการให้มีหัวมังกรติดอยู่หน้าเรือพร้อมปืนใหญ่ขนาดใหญ่ให้มันดูน่ากลัวต่อศัตรูที่เห็นลำเรือนี้เป็นครั้งแรก และนั่นก็คือโจทย์ที่ยากที่นายช่างนาแดยงจะต้องรีบจัดการให้เสร็จก่อนที่พวกเขาจะออกรบอีซุนชินที่ยังคุ้นคิดจากคำแนะนำของพลเรือเอกวอนที่ต้องการป้องกันมากกว่าการโจมตี นั่นจะเป็นผลดีที่พวกเขาจะสามารถชนะศัตรูได้ จนอีซุนชินได้รับจดหมายจากผู้บัญชาการอีกวัง ผู้ที่เคยพ่ายแพ้ต่อทัพญี่ปุ่นมาก่อน ตอนนั้นทัพญี่ปุ่นนำทัพโดยวากิสกะได้ยกทัพมาที่เขากวังกโยซัน และเข้าโจมตีพวกเขาแบบไม่ทันตั้งตัว พวกเขากำลังตั้งค่ายพักแรมในทุ่งโล่งวากิสกะได้ซุ่มโจมตีพวกเขาตอนรุ่งสาง สังหารทหารจนราบ ผู้บัญชาการอีกวังปกป้องโดยไม่ใช้กลยุทธ์ป้องกันอะไรทั้งนั้น จนเขาต้องพ่ายแพ้จนไม่มีอะไรเหลือ หลังจากนั้นอีซุนชินก็ได้รับสารจากกษัตริย์ซอนโจ ตอนนี้กษัตริย์ซอนโจได้ออกจากเมืองอึนจูตรงไปยังชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือแล้ว กษัตริย์ได้ละทิ้งป้อมพยองยางไปเสียแล้ว เหมือนตอนนี้กษัตริย์ต้องการรอดชีวิต จึงต้องหนีและทิ้งเมืองต่างๆ ให้เป็นไปตามชะตากรรม พวกเขาคิดว่ากษัตริย์ซอนโจกำลังหาทางลี้ภัยไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ที่จักรพรรดิหมินกำลังปกครองอยู่ที่นั่น ผู้บัญชาการโอยองคิดว่าถ้ากษัตริย์ซอนโจทำอย่างนั้นจริง มันก็เหมือนทิ้งประชาชนและทหารตายอยู่ที่ประเทศนี้ โดยผู้นำประเทศกำลังเอาตัวเองรอด มันก็ยิ่งทำลายขวัญกำลังใจของผู้คน แต่ฉากมายังวากิสกะ เขาได้เรียกลูกน้องเข้ามาประชุม แม่ทัพชิจิเอมอนได้อธิบายเรื่องการรบให้ทุกคนได้ฟัง จากการฝึกของพวกเขากับนักโทษโชซอน ที่พวกญี่ปุ่นจับตัวมาได้ ปืนใหญ่ทัพเรือของโชซอนมีระยะการยิง หนึ่งพัน หลา รัศมีการทำลายล้างอยู่ที่ ห้าร้อย หลา พวกโชซอนเล็งได้แม่นยำในระยะการยิง หนึ่งร้อย หลา แต่การรบของชาวโชซอนมีการบรรจุกระสุนที่ไม่เหมือนใครแทนที่จะบรรจุเลยหลังจากที่ยิงไปแล้ว แต่กลับหันเรืออีกข้างเพื่อมายิงแทน แม่ทัพมาดาเบ้จึงเสนอไปว่า พวกเขาควรซุ่มโจมตีพวกมันอีกครั้งทำตามที่พวกเขาเคยชนะมาแล้ว แต่สิ่งที่พวกเขากังวลนั่นก็คือเรือเต่าของอีซุนชิน เรือพิฆาตที่ทุกคนต่างหวาดกลัว แต่วากิสกะไม่มีข้อมูลของเรือลำนี้เลย วากิสกะจึงสั่งให้ซาเฮผู้ที่พูดภาษาเกาหลีได้ ให้เขาไปแฝงตัวกับพวกเกาหลี เอาข้อมูลของเรือเต่าลำนี้มาให้ได้ ถ้าต้องการชนะต้องหาจุดอ่อนของมันให้เจอ วากิสกะเขายังมีอีกแผนในการโจมตี เขาจึงต้องพึ่งแม่ทัพโคบายาคาวะ ผู้นำกองทัพบกเพื่อเข้าร่วมรบกับวากิสกะ เขาจึงต้องส่งสารถึงแม่ทัพโคบายาวะ ตัดฉากมายังอีซุนชินที่ตอนนี้ที่นี่คือที่มั่นสุดท้ายของทัพเรือแล้ว กษัตริย์ซอนโจก็ได้ทิ้งทุกคนไปแล้ว ผู้บัญชาการอีที่ต้องการรู้ว่าอีซุนชินจะทำยังไงต่อ แต่ผู้บัญชาการอีมองดูแล้วว่าไม่อาจจะโจมตีศัตรูได้แล้ว ควรทำตามที่พลเรือเอกวันแนะนำนั่นคือการตั้งแนวรับ แต่อีซุนชินก็ไม่ได้ตัดสินใจในการทำแบบนั้น เพราะเขายังมีเรือเต่าที่ทรงพลัง เรือพิฆาตศัตรูที่ดีที่สุด และศึกครั้งหน้าอาจจะเป็นศึกตัดสินสงครามนี้ก็ได้ ที่ลี้ภัยวัดอึงกูซา ชาวบ้านที่กำลังหนีสงครามได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ และหนึ่งในนั้นก็คือซาเฮและลูกน้องของเขาได้แฝงตัวเข้ามา ซาเฮได้ปลอมตัวเป็นพระ และเขาก็ได้สังเกตเห็นชายคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นทาสที่ฐานทัพเรือของญี่ปุ่น และนั่นก็ทำให้ซาเฮก็เริ่มสงสัยชายคนนี้ทันที เขาจึงสั่งให้ลูกน้องติดตามชายคนนี้ไป ส่วนทางด้านวากิสกะเขาได้รับสารต่อกลับจากแม่ทัพโคบายาคาวะ ผู้นำกองทัพบก เขาจะขอเข้าร่วมกับวากิสกะในการโจมตีทัพทางบกของพวกเกาหลี วากิสกะจึงส่งแผนการของเขาไปให้แม่ทัพ แผนการที่บอกว่าแทนที่จะโจมตีป้อมซอนจูด้วยทัพบก วากิสกะขอให้บุกโจมตีทัพเรือของอีซุนชินทำให้ฐานทัพเรือของอีซุนชินเสียหายมากที่สุด แล้ววากิสกะจะมอบดินแดนที่พิชิตมาได้ให้แก่แม่ทัพ แต่ลูกน้องวากิสกะทั้งสองกลับไม่เห็นด้วยที่จะมอบดินแดนที่พวกเขาพิชิตมาได้ให้กับแม่ทัพโคบายาคาวะ มานาเบ้มองว่าอีซุนชินก็เป็นแค่อุปสรรคเล็กๆเท่านั้น พวกเขาไม่ควรไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ได้ ก็แค่เข้าโจมตีแบบไม่ให้พวกอีซุนชินทันตั้งตัวก็จบแล้ว แต่ว่ากิสกะเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อมั่นใจว่าศึกครั้งนี้เขาต้องชนะให้ได้ ต้องนำหน้าอีซุนชินสักก้าวหนึ่งเพื่อความมั่นใจ และนั่นก็จะกลายเป็นชัยชนะที่เด็ดขาด หลังจากที่พวกเขาจัดการโชซอนได้ พวกเขาจะมุ่งหน้าเข้าจัดการจักรวรรดิหมิง ถ้าพวกเขาจัดการจักรวรรดิหมิงได้ศึกกับอีซุนชินจะกระจอกไปถนัดตา และนั่นคือสิ่งที่วากิสกะมั่นใจตัวเองเป็นอย่างมาก ตัดฉากมายังอีซุนชินที่ตอนนี้เขาต้องการเอาข้อมูลจากเชลยญี่ปุ่นให้ได้มากที่สุด เขาจับตัวมาทรมานอย่างหนัก กับมีนักโทษคนหนึ่งหัวเราะและพูดออกมาว่า พวกเจ้ามันโง่เง่าเต่าตุน ป้อมซอนจูไม่สำคัญอะไรเลย กองกำลังญี่ปุ่นกำลังรวมตัวกันที่ปูซาน และจะถล่มโชซอนให้ราบคาบ และพวกเขาจะมุ่งหน้าไปยังหมิงและอินเดีย ขยายอาณาเขตไปไกลเท่าที่พวกเขาจะทำได้ อีซุนชินจึงสั่งไม่ให้ฆ่าเขา อีซุนชินมองว่าชายคนนี้มีจุดประสงค์แอบแฝง อีซุนชินจึงสั่งให้เอาเชลยทุกคนกลับเข้าคุก เขาต้องการจะคุยกับชายคนนี้เพียงลำพัง ชายคนนี้เขามีชื่อว่าจุนซา นายกองประจำเรือรบญี่ปุ่น และเป็นคนที่ยิงอีซุนชินอีกด้วย จุนซาจึงถามอีซุนชินไปว่าสงครามนี้คืออะไรกัน ทำไมต้องมารบกันด้วย และอีซุนชินก็ได้บอกว่าศึกสงครามระหว่างธรรมะและอาธรรม ไม่ใช่ศึกสงครามเพื่อชาติแต่อย่างใด และนั่นคือคำตอบที่จุนซาได้เห็นความจริงใจของอีซุนชิน จุนซาจึงบอกว่าเขาเป็นคนยิงอีซุนชินที่ศึกซาซอน เขาเห็นกับตาตัวเองว่าอีซุนชินก้าวออกมาเพื่อปกป้องทหารของตัวเอง โดยไม่ได้สนใจเรื่องความปลอดภัยของตัวเองแต่อย่างใด แตกต่างจากแม่ทัพของเขาเอง ได้ใช้ทหารและตัวของจุนซาเป็นโล่กำบังให้ตัวเองรอดชีวิต ความแตกต่างของผู้นำทำให้จุนซาเขาขอรับใช้อีซุนชิน นายที่เห็นชีวิตลูกน้องตัวเองมีค่า และนั่นก็ทำให้จุนซาได้กลายมาเป็นสายให้กับอีซุนชิน สามวันก่อนถึงยุทธนาวีครั้งที่สามกองทัพเรืออีซุนชินได้ทำการซ้อมรบกับจุนซา ให้เขาใช้วิธีโจมตีของทัพญี่ปุ่นเข้าโจมตีพวกอีซุนชิน ส่วนทัพเรือของอีซุนชินได้ตั้งขบวนแนวรบเป็นกระบวนปีกกระเรียน มันจะสามารถทั้งตั้งแนวรับและโจมตีศัตรูได้ อีซุนชินได้จัดขบวนรบให้มีความสมจริง เหมือนกับการต่อสู้มากที่สุด เรือรบจุนซาวิ่งเข้าหาแนวรบกระบวนปีกกระเรียน ส่วนทางด้านซาเฮและลูกน้องของเขาก็ได้แอบดูการซ้อมรบของอีซุนชิน แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดนั่นก็คือเรือเต่า ต้องหาข้อมูลของเรือเต่ามาให้ได้ การซ้อมรบในครั้งนี้ไม่มีเรือเต่าเข้าร่วมด้วย ซาเฮจึงมองว่าเรือเต่าต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างแน่ เขาต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ซาเฮจึงสั่งให้ทุกคนคืนนี้พวกเขาจะแอบเข้าไปยังฐานทัพของอีซุนชิน พอตกดึกซาเฮและพรรคพวกก็ได้เข้าไปช่วยเชลยศึก และหนึ่งในนั้นก็คือจุนซา ซาเฮได้สร้างความโกลาหลเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ และเขาก็ได้แอบเข้าไปในห้องอีซุนชิน แล้วก็ได้ไปเจอแปลนของเรือเต่า และนี่คือสิ่งสำคัญที่พวกเขาต้องการ ซาเฮจึงรีบเก็บกลับไปด้วย แต่ขณะนั้นเองผู้บัญชาการจุงอันได้เข้ามาเจอและเล่นงานซาเฮ แต่สุดท้ายแล้วซาเฮก็รอดไปได้ ไปพร้อมแปลนเรือเต่า เชลยศึกหลายคนรอดไปได้รวมถึงจุนซาที่หนีไปกับซาเฮ ส่วนเรือเต่าถูกเผาแต่ไม่ได้รับความเสียหายร้ายแรงแต่อย่างใดอีซุนชินที่รู้แล้วว่าศัตรูได้สิ่งสำคัญไปแล้วเขาจึงต้องรีบไปหานายช่างนาแดยงเพื่อคุยกันในการแก้ไขแปลนเรือไม่ให้ศัตรูรู้ว่าจุดอ่อนของเรืออยู่ที่ไหน และนี่คืออู่ต่อเรือเต่าลับที่น้อยคนจะรับรู้ช่างทุกคนต่างเร่งมือกันอย่างมากเพื่อต่อเรือให้เสร็จก่อนที่จะถึงวันออกศึกพวกเขาเชื่อว่าเรือเต่าลำนี้ต้องดีกว่าเดิมแน่อีซุนชินจึงบอกกับนายช่างไปว่าตอนนี้ศัตรูได้แปลนของเรือไปแล้วและนั่นก็ทำให้ศัตรูรู้จุดอ่อนของเรืออีซุนชินจึงไม่อาจนำเรือเต่าออกรบในครั้งนี้ได้มันอาจจะทำให้แผนการรบของพวกเขาต้องเสียหายจนแพ้ศึกครั้งนี้อีซุนชินจึงไม่ต้องการที่จะเสี่ยงกับเรื่องนี้ได้ส่วนวากิสกะเขาได้เห็นแป้นของเรือและรู้แล้วว่าจุดอ่อนของเรืออยู่ที่ข้างลำเรือมันเปราะบางไม่มีการเสริมเกาะใดๆทั้งนั้นและจุดนี้จะเป็นจุดที่พวกเขาจะโจมตีมันและจุนซาก็ได้เข้ามาเจอกับวากิสกะวากิสกะต้องการรู้ว่าจุนซาได้ต่อสู้กับทัพเรือของอีซุนชินการรบของพวกอีซุนชินเป็นแบบไหนที่ศึกชาซอนจุนซาได้ตกหลุมพรางหลอกล่อของอีซุนชินเรือเต่าได้พุ่งชนเรือของพวกเขาจนหัวเรือมังกรมันติดขยับไปไหนไม่ได้และนั่นจะเป็นเป้านิ่งในการถูกโจมตีได้วากิสกะจึงคิดได้ว่านั่นก็เป็นจุดอ่อนอีกจุดของเรือเต่าพวกเขาจะล่อให้เรือเต่าพุ่งชนแล้วจะกลายเป็นเป้านิ่งให้วากิสกะเข้าโจมตีได้ ส่วนสาเหตุได้เห็นขบวนรบของอีซุนชินขบวนรบปีกนกกระเรียนและพวกเขาก็ได้รับข่าวดีว่ากองเรือของคาโต้เดินทางมาถึงแล้วทัพเรือหลายสิบลำจะเข้าร่วมกับวากิสกะและนี่คือแม่ทัพคาโต้และแม่ทัพคุกิผู้ที่นำทัพเรือ ส่วนทางด้านอีซุนชินสายลับของเขาที่ถูกส่งไปก็ได้เข้ามารายงานต่อเขาเขามีชื่อว่าอิมจุนยองเขาได้บอกทุกคนไปว่าตอนนี้กองเรือของวากิสกะมีเรือรบกลางเจ็ดสิบลำรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยลำและได้มีเรือของคาโต้มาสมทบเรือรบใหญ่ยี่สิบลำและเรือรบเล็กอีกยี่สิบลำรวมทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบลำวากิสกะจะออกเรือรบเร็วๆนี้ส่วนเรือของคาโต้มีจุดพิเศษอย่างหนึ่งเรือใหญ่หลายลำตัวเรือจะหนาเป็นพิเศษและมีปืนใหญ่แขวนแบบที่พวกเขาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนส่วนเรือธงที่มีปืนใหญ่ที่หุ้มด้วยเหล็กหนาพวกญี่ปุ่นได้เรียนรู้การพ่ายแพ้แก่เรือเต่าพวกมันจึงได้เตรียมรับมือกับปืนใหญ่ของเรือเต่าผู้บัญชาการจุงอันจึงเชื่อว่าพวกญี่ปุ่นจะโจมตีพวกเขาทั้งทางทะเลและทางบกถ้าพวกเขาพ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้โชซอนก็คงถึงเวลาล่มสลายเป็นแน่อีซุนจินผู้ตัดสินใจทุกอย่างเขาได้บอกทุกคนไปว่าเวลาของสงครามที่แท้จริงได้มาถึงแล้วฉะนั้นพรุ่งนี้เที่ยงคืนเรือรบให้ออกทำศึกจะไม่มีการตั้งรับจะเป็นการโจมตีพิฆาตศัตรูให้จงได้เรือทุกลำเตรียมอาวุธเตรียมปืนใหญ่ให้มากกว่าเดิมสองเท่าทั้งปลอกกระสุนธรรมดาและปลอกกระสุนระเบิดกระสุนพวกนี้เป็นกระสุนที่ใช้สู้ระยะประชิดและนั่นคือแผนการของอีซุนชิน ตัดฉากมายังวากิสกะเขาได้เลี้ยงฉลองให้กับคาโต้ตอนรับเขาเข้าสู่กองทัพของวากิสกะแต่ทั้งคู่ก็ไม่ค่อยชอบชี้หน้ากันสักเท่าไหร่แต่ด้วยคำสั่งของท่านจอมพลคาโต้จึงต้องทำตามจนมีคนของแม่ทัพโคบายาคาวะแม่ทัพบกเข้ามาแจ้งต่อวากิสกะว่าเขาตกลงจะเข้าโจมตีฐานทัพเรือของอีซุนชินส่วนการเดินทัพวากิสกะจึงบอกให้เดินทัพคืนนี้เลยทำให้คาโต้รู้สึกไม่พอใจวากิสกะเป็นอย่างมากที่เขาตัดสินใจโดยไม่ปรึกษาเขาเลยแต่วากิสกะเขาก็ไม่สนใจ จนทำให้คาโต้โกรธอย่างมากถึงขั้นชักดาบ คูกิก็พยายามบอกให้คาโต้ใจเย็น คิดให้ดีก่อนที่จะทำอะไรลงไปทำให้คาโต้ต้องเก็บดาบ ถึงทั้งสองจะไม่ชอบขี้หน้ากัน แต่นี่คือคำสั่งของท่านจอมพล คาโต้จึงไม่มีทางเลือกจึงต้องทำตามคำสั่งเท่านั้น และนี่คือนางรับใช้คนสนิทของวากิสกะ เธอคือชาวเกาหลีที่เป็นสายลับให้กับอีซุนชิน วันนี้เธอนัดเจอกับสายลับคนหนึ่งนั่นก็คืออิมจุนยอง แต่ทั้งคู่ก็โดนวากิสกะจับจนได้สาเหตุจับตาดูอิมจุนยองก็นานแล้ว ถึงเวลาที่จัดการสายลับคนนี้สักที อิมจุนยองจึงพยายามต่อสู้และหลบหนีไปให้ได้ ส่วนนางรับใช้โดนวากิสกะจับตัวจนได้ และเธอก็พยายามกัดลิ้นตัวเองเพื่อฆ่าตัวตาย แต่วากิสกะต้องการจับเป็นเพราะต้องการข้อมูลจนเธอได้หมดสติไป วากิสกะจึงสั่งให้รักษาชีวิตผู้หญิงคนนี้เอาไว้ให้ได้ ส่วนอิมจุนยองเขาสามารถหลบหนีจากทหารญี่ปุ่นไปได้อย่างวุดวิด ส่วนทัพเรือของอีซุนชินก็ได้ออกแล่นเรือเพื่อมุ่งหน้าสู่สนามรบ ยุทธนาวีครั้งที่สามวันที่หนึ่งและพลเรือเอกวอนที่ไม่ได้เห็นด้วยในการจู่โจม เขาก็ได้เปลี่ยนใจและเข้าร่วมกับอีซุนชิน เพราะเขามั่นใจว่าอีซุนชินจะพาทัพเรือชนะศึกครั้งนี้ได้ ส่วนวากิสกะเขาได้ทำตามแผนที่ตัวเองวางไว้ นั่นก็คือเข้ายึดเรือของคาโต้ เพราะวากิสกะรู้ดีว่าถ้าคาโต้เขาร่วมรบด้วย เขาจะไม่ยอมฟังคำสั่งของวากิสกะเป็นแน่ ถ้าอย่างนั้นก็ยึดเรือของคาโต้ เขาจะบัญชาการเรือรบทั้งหมดเอง แล้วเรือรบทั้งหมดของวากิสกะก็ออกเดินทาง ส่วนในเต็นท์ที่นางรับใช้นอนรักษาตัวอยู่นั้นกลับมีคนเข้ามาช่วยเธอ คนคนนั้นนั่นก็คือจุนซา เขาคือสายลับของอีซุนชิน สายลับผู้ภักดีต่ออีซุนชินนั่นเอง จุนซาจะให้เธอนำข้อความนี้ให้อีซุนชิน ส่วนตัวของเขาเองจะเดินทางไปเพื่อเตือนทัพบก ให้เร่งมือตั้งรับทัพของแม่ทัพโคบายาคาวะ ทัพญี่ปุ่นเร่งฝีเท้าเพื่อบุกเข้าฐานทัพเรือของอีซุนชิน ส่วนทัพเรือของอีซุนชินก็ได้ตั้งฐานทัพเพื่อวางแผนรบ ตอนนี้พวกเขาจะหาที่อยู่ของเรือรบของศัตรูให้เจอ ไม่อย่างนั้นถ้าแล่นเรือออกไปแบบนี้ อาจจะถูกซุ่มโจมตีก็ได้ จนมีคนเข้ามาบอกว่า พวกเขาเจอเรือรบของญี่ปุ่นแล้ว ที่กะยองเนยัง ช่องแคบที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ พวกมันมีเรือกว่าร้อยลำปักหลักอยู่ที่นั่น พลเรือเอกวอนจึงต้องการเข้าโจมตีเดี๋ยวนี้ ตอนนี้โชคเข้าข้างพวกเขาแล้ว แต่อีซุนชินไม่อาจจะไว้ใจพวกมันได้ พวกญี่ปุ่นอาจจะมีการวางแผนซุ่มโจมตีอีซุนชินจึงมีแผนควรหลอกล่อพวกมันไปยังทะเล Hansan เป็นที่เปิดโล่งเพื่อพวกเขาจะได้ตั้งกระบวนปีกกระเลียนตามแผนการรบบริเวณที่พวกมันปักหลักอยู่ในตอนนี้มันแคบจนเกินไป เรือของพวกเขามีขนาดใหญ่ไม่มีเรือเล็กการเคลื่อนตัวในช่องแคบอาจจะทำให้ศัตรูเล่นงานพวกเขาได้ง่าย และคนที่หลอกล่อศัตรูนั่นก็คือผู้บัญชาการโอยองจะจัดการเรื่องนี้เอง เขาเก่งในการอ่านทิศทางน้ำย่อมรู้ดีในการเอาตัวรอดได้ และอีซุนชินก็ได้ข้อความจากจุนซากองทัพของแม่ทัพโคบายาคาวะออกเดินทัพเพื่อโจมตีฐานทัพเรือของอีซุนชิน ทัพบกและทัพเรือของศัตรูจะโจมตีพร้อมกัน กองเรือจะเคลื่อนขบวนในวันที่ห้าตอนเที่ยงคืน ส่วนด่านหน้าที่จะรับศึกทางบกพวกเขากำลังเตรียมความพร้อมทั้งสิ่งกีดขวางปืนโล่กำบังผู้บัญชาการหวังเป็นคนดูแลศึกที่นี่พวกเขาจะต้องต้านศัตรูเอาไว้ให้ได้ถ้าพวกมันผ่านไปได้ฐานทัพเรือก็คงไม่เหลือแน่ส่วนอีซุนชินเขาจะต้องวางตำแหน่งเรือแต่ละลำให้ดีพวกเขาจะใช้การโจมตีของศัตรูตีโอบล้อมกองเรือของพวกมันจะต่อสู้ด้วยกระบวนปีกกะเลียนโดยการวางตำแหน่งทางกลางปีกขวาจะเป็นนายพลอีออกกีกลางปีกซ้ายพลเรือเอกวอนข้างเขาจะเป็นผู้บัญชาการโอยองผู้รู้ทางน้ำเป็นอย่างดีผู้บัญชาการอีผู้ให้คำปรึกษาไว้ใจได้จะอยู่ข้างเขานายกองคิมจะอยู่ทางปลายปีกซ้ายผู้บัญชาการวอนจูมีทั้งความเร็วทั้งพละกำลังสามารถสู้ระยะประชิดตัวได้จะอยู่ทางปลายปีกขวาและเรืออีกหลายลำอีซุนชินได้วางตำแหน่งการรบไว้จนครบแล้วและนี่คือกระบวนรบปีกกระเลียนของอีซุนชินแล้วเรือรบก็ออกเดินทางส่วนเรือของญี่ปุ่นพวกเขาได้ตั้งทัพรอการมาของอีซุนชินมีข่าวมารายงานว่าเรือของอีซุนชินมีห้าสิบหกลำกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้แต่ไม่มีเรือเต่าสักลำวากิสกะจึงบอกว่าไม่ต้องสนใจเรือเต่าแล้วให้จัดการอีซุนชินให้ได้ก็พอผู้บัญชาการโอยองได้นำเรือสามลำเพื่อจะเข้าหลอกล่อศัตรูให้ติดกับพวกเขาให้ได้โดยหมอกที่หนาศัตรูไม่อาจจะเห็นพวกเขาได้ผู้การโอยองจะเข้าใกล้ศัตรูสองร้อยหลาแล้วจัดการยิงปืนใหญ่หลอกล่อพวกมันให้พวกมันได้ตามพวกเขามาในหมอกที่มองไม่เห็นข้าศึกโดยทัพเรือของวากิสกะเขาจะให้มานาเบะควบคุมกาบซ้ายของขบวนรบส่วนชิจิเอมอนควบคุมกาบขวาของเรือจนพวกเขาได้เห็นแสงไฟจากผู้บัญชาการโอยองปืนยาวของญี่ปุ่นจึงยิงโจมตีพวกเขาเข้าโจมตีโดยไม่เห็นเรือของศัตรูแต่อย่างใดและญี่ปุ่นก็ไม่ยอมติดกับไล่ตามพวกเขามาสักทีถ้าเป็นอย่างนี้เรือของผู้การโอยองต้องโดนเล่นงานหนักแน่ส่วนทัพของอีซุนชินรอเวลาที่ทัพญี่ปุ่นติดกับเสียงปืนใหญ่ดังตลอดเวลาผู้การโอยองกำลังเจอการโจมตีอย่างหนักจากศัตรูและสุดท้ายหมอกก็หมดไปวากิสกะเห็นเรือของศัตรูเข้าแล้วเขารู้เลยว่านี่คือแผนหลอกล่อให้เขาติดกับและทัพเรือของมานาเบะที่ดักซุ่มโจมตีก็โผล่มาไล่ล่าติดตามผู้การโอยองพวกมันพร้อมรบเข้าไปชิดตอนนี้เรือผู้การโอยองกำลังถูกพวกมันปิดล้อมและกำลังจะโดนเล่นงานแต่โชคยังดีที่เรือของผู้การอีเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเขาสั่งถล่มด้วยปืนใหญ่ผู้การโอยองจึงสั่งให้ถอยทัพแม่ทัพมานาเบ้เห็นอย่างนั้นก็สั่งให้แล่นเรือเต็มที่เพื่อจัดการพวกมันให้ได้วากิสกะเห็นอย่างนั้นจึงสั่งให้ส่งสัญญาณให้มานาเบ้หยุดติดตามพวกมันเดี๋ยวนี้แต่มานาเบ้กลับไม่ทำตามคำสั่งเขายังติดตามผู้การโอยองจัดการให้ได้จนเรือได้ผ่านช่องแคบของเกาะเรือของผู้การโอยองที่ใหญ่มีแค่สามลำก็ผ่านไปได้แต่เรือเล็กของแม่ทัพมานาเบเจอกระแสน้ำวนไม่สามารถควบคุมเรือได้จนเรือต้องชนกันเองและติดที่ช่องแคบผู้การโอยองสั่งให้วนกลับมาเตรียมพร้อมปืนใหญ่ให้พร้อมแล้วจัดการถล่มเรือของแม่ทัพมานาเบที่ตอนนี้กลายเป็นเป้านิ่งไปแล้วและผู้การโอยองก็สามารถจัดการเรือของแม่ทัพมานาเบลงไปได้อีซุนชินเห็นอย่างนั้นจึงสั่งการแล่นเรือเข้าหาศัตรูตั้งขบวนเรือเป็นแนวลูกศรส่วนทางด้านทัพบกกองทัพญี่ปุ่นได้บุกเข้ามาถึงจุดสกัดเข้าแล้วและเข้าต่อสู้กับผู้การฮาวังพวกเขาสกัดข้าศึกกันอย่างเต็มที่ทั้งปืนธนูแต่ด้วยพวกมันมีมากพวกเขาจึงเริ่มทำการถอยไปยังแถวที่สองตอนนี้ทัพบกของพวกเขากำลังน่าเป็นห่วง ส่วนทัพเรือของอีซุนชินกำลังมุ่งหน้าเข้าหาศัตรูและวากิสกะจึงได้ตัดสินใจแล่นเรือออกจากช่องแคบเพื่อเข้าโจมตีกองทัพเรือของอีซุนชินและก็เป็นไปตามแผนเรือของญี่ปุ่นออกมาอย่างที่โล่งแล้วอีซุนชินจึงสั่งให้ตั้งกระบวนปีกกระเลียนแต่เรือของศัตรูกลับเล่นเร็วอย่างมากขบวนเรือของผู้การโอยองที่กำลังถอยทัพมาอยู่ในแนวรบกำลังถูกโจมตีอย่างหนักและพลเรือเอกวอนกำลังเข้ากระบวนรบก็โดนเล่นงานเหมือนกันพวกเขากำลังเกิดช่องโหว่ขนาดใหญ่และนั่นคือจุดอ่อนของกระบวนปีกกระเลียนวากิสกะจะผ่านตรงนั้นเข้าไปเพื่อให้อีกทัพเรือโจมตีทัพเรือของอีซุนชินทั้งสองด้านและปิดเกมนี้ส่วนอีซุนชินจะไม่ยอมยิงปืนใหญ่โดยเด็ดขาดต้องให้เรือทุกลำอยู่ในตำแหน่งที่กำหนดเท่านั้นเพราะพวกเขามีแค่โอกาสเดียวจะชนะศึกครั้งนี้ได้ชิจิเอมอนตอนนี้เขากำลังตามไล่ล่าเรือของพลเอกวอนโดยเรือของชิจิเอมอนพวกเขาติดทุ่นขนาดใหญ่ไว้ข้างหน้าเพื่อการเข้าปะทะเรือของศัตรูถ้าเรือของพลเอกวอนโดนเข้าไปมิหวังจมแน่เรือพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วใกล้ปะทะเขาเต็มทีแล้วแล้วสิ่งที่พวกเขารอคอยก็มาถึงนั่นก็คือเรือเต่าของพวกเขานั่นเองความหวังที่จะจัดการศัตรูปืนใหญ่เรือเต่ายิงถล่มอย่างหนักพร้อมเข้าปะทะข้าศึกโดยไม่มีความเกรงกลัวแต่อย่างใดเรือเต่าไม่มีแค่หนึ่งมีถึงสามลำพวกเขาต้องโค่นเรือธงของวากิสกะให้ได้วากิสกะจึงยิงถล่มด้วยปืนใหญ่ตรงจุดอ่อนของเรือเต่าเรือเต่าเริ่มถูกเล่นงานเพราะตอนนี้อยู่ใจกลางของข้าศึกเรือของข้าศึกได้เล็งเป้าไปยังเรือเต่าเพื่อจมเรือพิฆาตลำนี้ให้ได้ เรือเต่าลำหนึ่งกำลังมุ่งหน้าเข้าปะทะกับเรือของซาเฮเขาจึงบอกทุกคนเตรียมพร้อมรบระยะประชิดเพราะเรือเต่าถ้าชนหัวมังกรของเรือต้องติดแน่และนั่นก็จะเป็นเป้านิ่งได้แต่มันกลับไม่ใช่อย่างที่ซาเฮคิดหัวมังกรสามารถหลบเข้าไปในเรือได้เพราะป้องกันเรื่องนี้และนี่คือวิธีจัดการของนายช่างนาแดโยเรือเต่าเข้าปะทะของเรือซาเฮอย่างจังและหัวมังกรก็โผล่มาพร้อมปืนใหญ่แล้วจัดการยิงทุกด้านสังหารเรือของญี่ปุ่นจมไปหลายลำเรือเต่าสามารถช่วยเรือของอิซุนชินได้หลายลำจนทุกลำอยู่ในแนวปีกกระเลียนเรียบร้อยแล้วศัตรูกำลังมุ่งหน้าเข้าใกล้หาพวกเขาอย่างรวดเร็วแต่อีซุนชินก็ยังไม่สั่งให้ยิงรอเวลาที่เหมาะสมและนี่จะเป็นศึกตัดสินสงครามนี้วากิสกะสั่งให้เรือทุกลำจัดการเรือของอีซุนชินให้ได้ แล้วก็ถึงเวลาอีซุนชินให้หันเรือทุกลำปืนใหญ่ที่อยู่ข้างลำเรือเตรียมความพร้อมอีซุนชินจึงสั่งให้ยิงทันทีปืนใหญ่ลูกกระสุนระเบิดที่ได้ผลดีในการยิงระยะไกลนี่คือแผนการของอีซุนชินเรือของญี่ปุ่นถูกยิงถล่มอย่างหนักเรือเล็กของวากิสกะถูกเล่นงานจนจมลงไปหมดเหลือแค่เรือของวากิสกะที่มีเกราะที่หนาอย่างมากมันกำลังพุ่งเข้าหาอีซุนชินถ้าโดนเข้าไปเรือของอีซุนชินมีหวังจมแน่แต่เรือเต่าก็เข้ามาช่วยพวกเขาไว้ได้ทันสกัดเรือของวากิสกะได้สำเร็จและเรือทุกลำก็เล็งปืนใหญ่ไปยังเรือของวากิสกะแล้วจัดการถล่มทันทีเรือถูกปืนใหญ่ไม่อาจจะต้านทานได้และนั่นคือจุดจบของวากิสกะเขาโดนลูกธนูของอีซุนชินปิดชีพพร้อมกับเรือเกาะที่เขามั่นใจว่าจะชนะศึกครั้งนี้ได้ ส่วนทัพบกที่ตอนนี้กำลังจะพ่ายแพ้ต่อกองทัพของญี่ปุ่นและแล้วที่พวกเขารอคอยก็มาถึงกองทหารหนุนพร้อมทหารอาสาเข้ามาสมทบจนพวกเขาสามารถจัดการญี่ปุ่นไปได้ สงครามในครั้งนี้พวกเขาสามารถชนะทั้งทางบกและทางทะเลได้สำเร็จ อีซุนชินมองว่านี่เป็นแค่ศึกที่ยังไม่ใช่การตัดสินที่แท้จริง พวกเขาคงต้องต่อสู้ต่อไป จนถึงวันที่ได้รับชัยชนะอันเด็ดขาด และทัพเรือของอีซุนชินก็ได้บุกไปถึงฐานทัพเรือของญี่ปุ่น ที่ในเขตอันกนโพ พวกเขาถล่มท่าเรืออย่างหนักเพื่อยึดแผ่นดินตัวเองกลับคืนมาให้ได้ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง อีซุนชินได้ปิดฉากยุทธนาวีครั้งที่สาม โดยการระดมยิงปืนใหญ่ใส่ข้าศึกที่ปูซานโพ หลังจากนั้นจอมพลญี่ปุ่นได้ล้มเลิกแผนที่จะพิชิตทัพเรือของโชซอน และนั่นก็ทำให้การสงครามที่เคยเสียเปรียบกลับมาได้เปรียบในสงครามครั้งนี้อีกครั้ง แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง Hansan แม่ทัพมังกร หนังในปี สองพันยี่สิบสอง ครับสำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ